สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอ้ายฟลุ๊คมักเลาะนะครับผม
น้องขวัญมักเลาะจ้ะ
เมื่อนี้เฮามาเที่ยวนะครับ ตลาดต้นตาลนะครับ
ตลาดต้นตาลขอนแก่นนะจ้ะ
ครับผมไปกันเลยครับผม
อันนี้ก็สิเป็นโซนเสื้อผ้าเด้อจ้ะ
นี่
เสื้อผ้ารองเท้า โซนของกินก็สิอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราสิพาไปชมโซนของกิน ตอนนี้เราชมโซนนี้ก่อน เข้าซอยนี้ เข้าไปดูได้นะคะ พยายามให้ไทยเสียต้องจัดเพลงใจ ว่าแล้วยาวโพด
ครับผมตอนนี้เฮากลับมาอยู่ในโซนของเสื้อผ้านะครับ ไปย่างเสื้อผ้ากันก็ตัวงาม
ตัวนี้ออกเลยนะครับ ถ่านไฟแดงๆครับพี่น้องครับโกเมนลองไหมลูก
<laughs>
โอ้ยอย่าว่ากินทานเถอะ
อยากจะดูก้อนแดงหรือก้อนลุกครับก้อนลุกก็จะมีเปลวไฟแบบนี้สวยงามนะครับ มีคาถาอย่าแกล้งกันนะครับเป็นความสามารถพิเศษของเดวิดภูมิใจที่สุดครับได้ไปแสดงที่ประเทศพม่าครับรายการ Amazing อาเซียนของ10 ประเทศที่นี่มีคนพม่าไหมครับ พม่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับดอกตะกร้อไฟ โอ้เก่งมากเลยนะครับ เก่งมากอะนะครับคนไทยครับบริษัทกันตนาครับให้ผมไปโชว์กินถ่านไฟ คีบเลย คีบเป็นไหมคีบให้ใส่ปากลุงเลย
เพิ่นสิกินถ่านไฟเลยครับผมเดี๋ยวเพิ่นสิกินถ่านไฟให้เบิ่ง โอ้
คิดว่าลุงร้อนไหม ร้อนแล้วลุงจะกินทำไมรู้ไหม เดี๋ยวจะบอกให้ที่ลุงมากินให้ดูเนี่ยลุงมีค่าตัว ลุงเป็นนักแสดงนะไม่ใช่ดารานะลูกลุงเป็นนักแสดง ถ้าลุงเป่าหัวใครคนนั้นจะทำได้ ว่าปากลูก ที่ล่ะเอา หมอนี่แม่ ว้าย พี่น้องอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับไม่ใช่ตื่นแม่ผมสักก้อนอย่าไปทำนะลูกเอาก้อนแดงๆเลยพอ พอเพียงไหม โอ้ อยากเรียนไหม ไม่
ตอนนี้ก็มาฮอดหม่องถ่ายรูปนะครับสวยๆนะครับผมไปยืนมาก่อน เอาดอก
เฮ้ยเบิ่งสายตาก่อน
ใช้น้องขวัญ
หม้องติดเลย
แนวเขาได้มือนี่เขาได้อีหยัง
นี่ได้แค่นี้
ได้อีหยังอะ
ได้สติกเกอร์ติดเสื้อแล้วก็ติดรถ
จักอัน
ได้สี่อัน ย่างเบิดมื้อก็ได้แค่นี้ล่ะ
ครับผมยางเบิดมือได้ซ้ำนี้นะครับวันนี้เขาก็สิพากันกลับแล้วครับผม
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้าเทื่อหน้าน้องขวัญกับพี่ฟลุ๊คสิไปเลาะไสฝากติดตามแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย